สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยหอมทอดนะคะ จะใช้กล้วยที่สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกงอมก็ยิ่งดีจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีผสมแป้งข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ใส่น้ำปูนใสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว
จะใส่น้ำตาลทรายผสมก็ได้นะคะ
เกลือนิดหน่อยค่ะ กะทิค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็นำกล้วยหอมที่ปอกเปลือกแล้วมาบี้มาขยำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ผสมกับแป้งค่ะ คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้งนะคะ ให้จนได้แป้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาทอดกันเลยค่ะ ทอดให้สุกเหลืองนะคะ
ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ
เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะทอดต่อจนหมดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะขนมกล้วยทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อแป้งก็จะนุ่ม และก็มีกลิ่นหอม เนื้อขนมจะนุ่มมากนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของกล้วยหอม และก็น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะ จะออกหวานมัน แล้วก็หอม รสชาติคล้ายๆขนมบ้าบิ่นนะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบของหวานแบบกินเล่นของทอด ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ